สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมคะนั่นอะไรคะน่ะ นกค่ะทุกคน นกกำลังบวชนาคค่ะ เอฟ ซี เนี่ย นกกำลังบวชนาคกันค่ะ เอฟ ซี ก็ นกกำลังจัดงานกันค่ะ ไม่ใช่จัดงานอะไรหรอกนะคะ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เห็นไหมคะที่ว่า เมื่อคลิปที่ผ่านมาเนาะ ที่พี่บอกว่าไอ้ ไอ้เขาปลูกไอ้ต้นพืช เพื่อที่จะปรับสภาพดินนะคะ เอฟ ซี โอ้โห เฮ้ยขอเวลาแป๊บหนึ่ง เพราะกำลังหอบค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เฮ้ย วิ่งมาซะเหนื่อยเลยเพราะว่าวันนี้พี่รีบกลับมานะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่เอ่อคิดว่าไอ้ชาวนาเขาจะต้องไถ ไอ้หญ้าทิ้งนะคะ เอฟ ซี จำได้ไหมที่ไอ้พี่บอกว่า ไอ้หญ้าที่ไอ้ป๊อปไอไอ้ ไม่ใช่สิ หญ้าที่เขาปลูกเพื่อปรับสภาพดินนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะตอนนี้เขาก็ไถทิ้งแล้วค่ะพี่คาดแล้วไม่ผิดเลยค่ะ เอฟ ซี คาดมาแล้วว่าไม่ผิดว่าเขาต้อง ไถวันสองวันนี้ค่ะเพราะว่าแดดมันกำลังออกเนาะทุกคนนี่ค่ะแล้วเขาก็ไถออกจริงๆค่ะ เอฟ ซี นี่เขาไถออกมาแล้วแล้วก็น้องนกก็มาเต็มเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ดู น้องนกทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะมาหาอาหารค่ะ เอฟ ซี มาหาไส้เดือนกินค่ะนี่นี่นี่ค่ะ จากนี่มาถึงนี่เลยนะคะนี่ นี่ ยาวไปนู่นเลยนะคะนี่ เอฟ ซี นี่ตามรถไถเลยค่ะทุกคนเพราะว่าพี่คิดอยู่แล้วว่าเขาจะต้องมาไถวันสองวันนี้แล้วก็ไถจริงๆค่ะดีที่พี่เลิกงานมาทันค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แล้วเขาก็ไถ ออกมาค่ะทุกคนและนี่ค่ะ โอ้โหวิ่งมาจากบ้านเกือบไม่ทันเนาะเพราะว่าพี่จอดรถไว้แล้วก็พี่ก็ รีบวิ่งออกมากลัวไม่ทันน้องนกค่ะ เอฟ ซี เพราะว่านี่นี่เห็นไหมคะนี่ขาวโพลนนั่นค่ะน้องนกค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม พี่จะซูมให้ดูเพราะว่าถ้าเราเข้าไปใกล้นี่เขาจะบินหนีค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะนี่น้องนกเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะว่าไปกินไส้เดือนค่ะทุกคน นี่ และนี่รถไถก็กำลังมานั่นค่ะ นี่พี่คิดไว้แล้วเชียวว่าเขาจะต้องไถวันสองวันเพราะว่า ไอ้ ดอกพืชหรือดอกหญ้าที่พี่พูดถึงนะเมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี ที่คลิปที่ผ่านมานะคะบอกว่าไอ้เขาจะจะเอามาปรับสภาพดินนะคะให้มันเป็นปุ๋ยค่ะทุกคนตอนนี้ก็นี่ค่ะเขาก็มาไถแล้วจริงๆค่ะ เอฟ ซี นี่แต่ดีที่พี่นี่อุ้ยน้องนกบินโอ้ยสุดยอดสุดยอดมากเห็นไหมคะนี่ เขาตื่นพี่ โอ้โห เห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่ นี่น้องนกบินหนีเลยค่ะ นี่ บินหนีพี่ค่ะทุกคน แต่เรามาดูตรงนี้ค่ะนี่ นี่เห็นไหม แล้วก็ตามรถไถค่ะ พอเขาบินแล้วเขาก็จะตามรถไถนะคะ เอฟ ซี นี่เพื่อจะกินไส้เดือนเนาะ นี่เห็นไหม นี่ตามรถไถเลยค่ะนี่ นี่ โอ้โห เป็นปรากฏการณ์ที่มันเป็นธรรมชาติของที่นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ แล้วพอรถไถวิ่งผ่านไปน้องนกก็จะพากันลงอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ลงไปกินไส้เดือนค่ะ นี่ นี่ นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ โอ้โห พี่ อือหือทำไมซื้อหวยมันไม่ถูกแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ พี่คาดไว้แล้วเชียวดีนะที่พี่ไปถ่ายไว้เมื่อวานนี้ค่ะ เอฟ ซี และวันนี้ก็โอ้โหมาแทบไม่ทันเลย แทบจอดรถไม่ทันเลยค่ะ เอฟ ซี มาเจอรถเขาไถพอดีค่ะ นี่ นี่ค่ะกำลังมานู่นแล้วค่ะ นี่ พี่ต้องซูมนะคะ เพราะว่าพี่จะเข้าใกล้พวกเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะว่าพี่เนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะ โอ้โห คาดแล้วไม่ผิดจริง ทำไมไม่ซื้อหวยถูกแบบนี้เนาะ อืมจะได้เอาเงินไปแจก เอฟ ซี คนละล้านล้านล้านละล้าน <laughs> พูดสนุกสนุกไปนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่คาดหวังอะไรไว้แล้วนี่มันจะเป็นเหมือนอย่างที่พี่คิดค่ะ เพราะว่าดอกที่พี่ถ่ายเมื่อวานนี้มันออกดอกแล้วนะคะ ถ้ามันออกดอกแล้วนี่ก็คือปุ๋ยนี่ก็จะพร้อมที่จะลงดินนะคะ แล้วก็วันสองวันเขาก็จะมาไถกลบนะคะ แล้วเขาก็มาไถกลบจริง ๆ ค่ะ และก็น้องนกก็มารอไส้เดือนนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะคำที่พี่คาดไว้เมื่อวานนี้นี่ที่พี่มาถ่ายคลิปนี่ไว้นี่ มันเป็นจริงค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ บาย